อะเจะอะเจะ ทุยอ่า สำลักน้ำลายไปอันที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย เสียงอะไรอะเขากลัว ถ้าถามว่าผมชื่ออะไรนั่นหรอ ผมชื่อ
ไอ้แกะกับหัว
แพะ เอ้ย โทษโทษโทษ ผมชื่อเสื้อผมร็อกเกอร์เกียนทีวีนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Slender Man ภาค Sanatorium ภาคนี้เขาก็ผ่านกันมาเยอะแล้วล่ะ เรา เราก็อยากจะเกลียดเล่นกันมั่งครับ ภาคนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับ เคยเล่นแต่แบบว่า Seven Street ก็เล่นให้เราไปแล้ว เออ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นซีรีส์ครับ เราจะทำแบบว่าเป็นตอนๆไป เจ็ดกี่ มันมีกี่ภาค เราก็จะทำให้หมดเลย เพราะเราข้าง Slender Man มากครับ ข้างน้องหุ่นเพียว อีหุ่นเพียว อีสเลนดี้ อีทับขี้ เอาไม่ใช่ละ อันนี้สเลน น้องหุ่นเพียว สเลนดี้แมน อายาชะจะเฮ้ย เราไปดูกันเลย ผมชื่อแพะนะครับ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ยังจะเล่นแพะมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับแพะนะครับ อุ้ย ปิดไฟทำไม เอาเอาเปิดดิ โอเค โอ้ย มีห้องคอมให้กูเล่นก็ไม่บอก มา สเลนดี้ เรามาเล่นฮอนกันเถอะ ไม่ใช่ละ อุ้ย อื้อหือ เจอแผ่นแรกแล้ว Out of sync not of the minds เสียงกลองมา บรรยากาศใช้ได้ กลัว ขนตูดลุกแล้ว แล้วคุณล่ะ ขนตูดลุกหรือยังทำนี้ ขนตูด อุ้ย อื้อหือ นึกว่าใช่ เมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ ใครสักคนที่อยู่เคียงข้างเรา เจอแผ่นแล้ว อย่านะมึง กูว่ากูเล็กแล้วนะ
จาวิส
จาวิส จาวิส เจ้าอยู่ไหน จาวิส จาวิส มันเกี่ยวอะไรกันครับ อันนี้สเลนดี้ครับ ไม่ใช่จาวิสครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกันครับ ตุ่ม เฮ้ย มันไม่น่าโดนนะครับ มันก็ไม่น่าโดนนะครับ มันก็ไม่โดนนะครับ มันก็ไม่ได้ครับ อีสเลนดี้ยังไม่มาเลยครับ
ไอ้นี่มีไม้ปะ
อีสเลนดี้ยังไม่มาเลยครับ
มีไม้ด้วย
เย็ดดี้เลยครับ เย็ดดี้ เย็ดดุ้ง เย็ดโด โอริโอห้าบาทเด้อ เอ้า โย โย เย่เย่ เอา เอ้ย ทางนี้มาแล้ว เราก็ไม่ไปครับ แล้วก็แลบแลบจิกจักกะบักบกทุย ตอนนี้รู้สึกว่า โห สัมผัสได้ ถึงพลังอันมาอื้อตื้อ เอา อืม แล้วก็จะบ่นอะไรให้ใครเขาฟังกันหรอวะเนี่ย อาจจะปะ เฮ้ย พูดคนเดียวก็เป็นวะ ฮ่าฮ่า เย็ดดี เย็ดดู มึงตีกองทำไมอย่าให้กูรู้นะว่าไก่ออกก่อนไข่อะ ใครตีกองจะตบให้งูบเลยเดี๋ยว อืมอืมอย่านะมึงกูว่ากูเล็กแล้วนะ อย่า ไม่ได้แดกกูหรอกครับอ่ะตรงนี้ที่เริ่มต้น เอ้ยเราเจอ เราเจอหัวไก่เอ้ยไม่ใช่หัวรูปปั้นสิงโต อย่ามานะอีสเลนดี้ กูสิงตูดสิงตูดสิงโตก่อน ทางนี้มาละไปงี้บ้าง วิ่งวิ่งวิ่งได้ก็ไม่บอก
เฮ้ยแม่งหลบกล่องมาดีเลยกูอะ
สเลนดี้ทับบี้เฮ้ยเจออีกแผ่นละ ตุ๊กติ๊กเอาไม่ใช่ละ ตุ๊ก you girl new coming for me ไม่รู้อ่านว่าอะไรอุ้ยโอ้โหเจอแล้วเย็ดดี้ โอ้โห เปิดระฆังมา ระฆังมา เมื่อกี้เห็นแล้วแล้วคุณล่ะเห็นหรือยัง
ปืนกูไม่ยิงมันดิเมื่อกี้นะ
จาวิสเจ้าอยู่ไหน
ยิงแล้วหนีใหม่ดิ
จาวิสเลนดี้เออเราจะเรียกชื่อมันว่าอย่างนี้ดีกว่าชื่อมันออกเฮ้ย จาวิสเจ้าสเลนดี้เอ้ยในนี้มันต้องมีแน่นอนค่ะ นี่กูบอกแล้วอะ กูบอกแล้วว่าไก่ออกก่อนไข่ มึงไม่เชื่อกูหรอก I I came from the forest ฉันมาจากป่า โอ้ เฮ้ยมีเสียงโทรศัพท์ด้วย เฮ้ยกูไม่ชอบเสียงกระดิ่ง ผม ผมว่าผมเล็กแล้วนะครับ อย่านะเมิงกูว่ากูเล็กแล้วอุ้ยโอ้โหโอ้โหข้างหลัง สัมผัสได้ว่าจอเริ่มซ่า อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหต่อหน้าต่อตาเย็ดดีโอ้โหโอ้โห โอริโอ จาวิสเลนดี้โอ้โหอย่าได้แดก อือหือดิ้นดิ้นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น รู้เรื่องเลยโอ้โหมาทีนี้สัมผัสได้อุ้ยโอ้โหหายไปแล้ว จะอือหือมึง wind walk อืม มึงไม่ใช่ไนท์ฮาวมึงไม่ใช่อุ้ยจุ๊บโอ้โหจะมาแต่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 อือหืออย่า มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับกูก็วิ่งอะครับอย่า อีหุ่นเพียวติดติดติดอะไรโอ้โห มึง wind walk ได้เหรออีหุ่นเพียว หายไปละ หายไปละ ออกดาบบิงเหรออุ๊ยอุ๊ยเชี่ยแม่งทางตัน โอ้โหสองที สองทีสี่รูรู้เรื่องเลย อย่าโอ้โหมันตามตูดกูไม่เลิกเลยว่ะ อีจาวิสเลนดี้เนี่ย อืมมึงไปเลยนะ กูไม่ต้องการมึงละ กูไม่ต้องการมึงแล้วมึงไปเลยนะ อีสเลนดี้ทับขี้อีจาวิสเลนดี้ มึงหายไปจากชีวิตกูเลยนะ กูเริ่มชักไม่ไหวแล้ว ตกใจแม่งลั่นบ้านเลยลั่นลานลั่นโอ้โห สัมผัสได้ถึงพลัง อือหืออุ๊ยโอ้โห อยู่ในห้องมึงจะรอเยอะกูเหรออีสเลนดี้แด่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 ไม่ได้แดกกูหรอกครับแหลกด้วย เอ้ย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 อย่าเพิ่งแหลกดิเดี๋ยวมันจะแดกตูดกูโอ้โหโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกครับโอ้โหเต็มหน้า โอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกครับ โอ้โห โอ้โห ถ้าหันหลังบ่อยๆก็จะเจออย่างนี้แหละครับ
กูเห็นพอดีเว้ย
ก็เราชอบหันหลังอะครับ อืม
แล้วตีเกิดแล้ว
อย่าเสียงดังไป
ด่ามึงว่าไอ้ควายแล้วมึงจะหันหลังทำเหี้ยอะไรมันจะบอก
อย่า อย่าเสียงดังไป เดี๋ยวไก่ได้ยิน อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อายาชะชะเฮ้ย อย่านะมึง ผมเป็นคนที่ชอบหันหลังครับ อย่านะมึงกูว่ากูเล็กแล้วนะ โธ่ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ผมบอกตรงเลย ต่อจากนี้จะไม่หันหลัง อีกแล้ว อืม อย่านะครับ กูว่ากูเล็กแล้วนะครับ เฮ้ยอีสเลนดี้หายไปแล้ว
มาแล้วหัวอะไร หัวแม่งเหมือน
อืม สัมผัสได้ถึงพลังอันนิ่มนวลเอ้ยทางตันเฮ้ยกูเห็นอะไรแวบๆสัมผัสได้เลยค่ะ วันหน่อง อย่านะมึงอย่านะมึงที่อิงที่แคบๆอยู่ โอ้โห โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งเห็นแล้ววิ่ง โอ้แม่เจ้ามันคืออะไรวะ เย็ดดีเฮ้ยไม่เจอ เฮ้ยกูกลับมาตรงมังกรอีกแล้วเอ้ยไก่เอ้ยไม่ใช่สิงโต
ไก่
ท่านไก่ช่วยข้าด้วย ท่านไก่ มึงช่วยกูทีกูไปตรงกลางก็ได้ ชักเหนื่อยกับมึงละ เสียงกระดิ่งดังมากโอ้โห โอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกครับ กูตรงกูตรงกูอ้อม กูยืนตรงยืนขึ้นไม่ได้แดกกูหรอก อือหือสัมผัสได้ หมุนตัวซะโอ้โหเจออีกแล้ว มึงทำไมชอบยุ่งกูเอ้ยตรงนี้มันน่าจะมีนะเอ้ยจะอือหือห้าแผ่น no escape ไม่มีที่หนีอุ้ยโอ้โห เสียงมันเบา อ๋อ
ไม่ยิงมันสิเอ้ย
หัวใจสั่นเมื่อเจอเธอ หัวใจสั่นเมื่อเจอเธอ โอ้โหโอ้โห อีหุ่นเพียว อีหุ่นเพียว อย่านะเมือง หันหน้าไปไม่มีอะไรเกิดในกอไผ่ ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้เมื่อเรากล้าพอ อุ้ยโอ้โหอยู่ตรงไหนโอ้โหข้างหลัง อุ้ยไปแล้ว โอ้โหอือหืออือหือหูใหญ่เลยหูใหญ่เลย
มึงเจอแฟนแล้วล่ะ
โอ้ยเหนื่อย อุ้ยอย่าเพิ่งมาเหนื่อยดิขออีกสามแผ่น โอ้โห เจนสัมผัสได้ถึงพลัง ถึงพลังตามตูดกูไม่เลิกเลย ไปทางไหนดีเนี่ยโอ้โหตามกูไม่เลิกเลย มึงยืนทางขาเนี่ยแสดงว่ามึงโดนเปิดซิงแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่านะมึง อย่านะมึง โอ้โหตรงหน้า อีหันลาก โอ้โห ตรงหน้า โอ้โห ไม่มีไม่มีก็ต้องวิ่งโอ้โห มายืนเป็นเซลล์เซลล์โอ้โหเซลล์ขายของหกแผ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งโอ้โหไม่มีวิไม่มีวิจาวิสจาวิสเลนดี้โอ้โหตรงหน้าโอ้โอ้โอ้โหอย่านะมึงกลัวกูเล็กแล้วนะ โอ้โหอีกแล้วโอ้มึงเลิกตามกูเหอะกูขอร้อง โอ้ย ไม่หันหลังละจะไม่หันหลังละขอสักครั้งครั้งสุดท้าย ไม่เอาละ ไม่หันหลังมันก็ไม่มันเดี๋ยวครับ ขอหันหลังไปครั้งสุดท้ายโอเคพอ อุ้ยจุ๊บ อือ อีหันลาก โอ้ยมึงพอเหอะกูตกใจ โอ้ตายแล้ว มึงก็ไม่ได้แดกกูหรอกครับ หันหลัง ก็ไม่ได้แดก เฮ้ยอย่าบอกให้กูเดินกลับไปที่เดิมอะ โอ้โห ใช่เลย โอ้โหโดนแดกไปแล้ว
ใครยิงกูวะ
อีหันลาก ทำจอกูช็อตด้วย ไม่เอาแล้วเล่นตาเดียวพอโลกเขาหลอนอะ See you again ก็วันนี้ก็ see you again คลิปหน้านะจ๊ะ I love you <laughs>